ระงับการแจกชั่วคราวนะคะ สองพัน บาทนะคะ มาดูเหตุผลว่าทำไมถึงระงับการแจกนะคะ ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆค่ะ รัฐบาลนะคะยอมแล้วนะคะ ยกเลิกนโยบายการแจกเงินให้ประชาชนนะคะ ที่มีว่าจะแจก หนึ่งพัน บาท สอง เดือนนะคะ ตามมติครม.เศรษฐกิจนะคะ กระทรวงพลังงานนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ เปิดเผยภายหลังจากเป็นประธานที่ประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่หนึ่งนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้กล่าวว่ามาตรการการแก้ปัญหาและลดผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ออกมาทั้งหมดทุกอย่างต้องคัดกรองในครม.ใหญ่ค่ะไม่ใช่ผ่านทั้งหมดหลายอย่างอาจไม่ผ่านค่ะ เพราะในที่ประชุมครม.ใหญ่จะมีการทักท้วงว่าอะไรควรให้ไม่ควรให้ วันนี้ยืนยันการจ่ายคนละ หนึ่งพัน แต่ยังไม่มีการจ่ายแต่จะดูว่าจะช่วยตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งเขายังคิดอยู่อาจจะช่วยเรื่องค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าประปาที่ทุกบ้านจะได้ค่ะ ทั้งหมดประมาณ สามพัน บาท ส่วนเรื่องเงิน สองพัน บาทก็เดี๋ยวจะดู เม็ดเงินก่อนนะคะ ว่ารวมถึงการมาตรการลดผลกระทบอื่นๆนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้ยังไม่นำเข้าครม.ก่อน เดี๋ยวจะว่าเป็นการเมืองอีกนะคะ จึงขอมาพึ่งยกเลิกก่อนนะคะ และขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและยืนยันจะนำพาประเทศชาติผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้ค่ะ โดยยึดกฎหมายและหลักในการทำงาน ไม่ได้ทำงานเพื่อการเมืองค่ะขอให้ตนทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อะไรนะคะที่เป็นข้อขัดแย้งเขาก็จะขอหยุดไว้ก่อนนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ เป็นประธานได้ประกาศนโยบายที่จ่ายเงินคนละ หนึ่งพัน เพื่อบรรเทาความช่วยเหลือเดือดร้อนหลังจากการเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดอย่างหนัก ก็เกิดกระแสไม่พอใจในโลกโซเชียลมากค่ะเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่มองว่าการแจกเงินเนี่ยไม่ใช่แก้ปัญหาเศรษฐกิจและการแพร่ระบบ ตรงไวรัสนี้ได้จริงค่ะ เขาก็เลยเข้ามาพิจารณาว่าถ้าแจกเงินไปมีแต่คนโต้แย้งว่ารัฐบาลชุดนี้แจกเงินเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยขอระงับไว้ก่อนนะคะ แต่ยังไงยังมีส่วนอื่นๆที่ยังช่วยเหลืออยู่นะคะ ส่วนผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังมีเงินช่วยเหลือวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบแปด อยู่นะคะ ยังไงก็รอติดตามฟังข่าวสารดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ